สวัสดีครับพี่น้อง แกงฟักครับมื้อนี้ บักฟักบักโตนเนาะ บ้านเฮา จะปานมาให้ครับ บ่เคยกินจักเทื่อหน่วยแบบนี้ ลองเบิ่ง ที่สิผ่าแนวใดดอก เอาจั่งซี้โลดละ โอ้ย แก่คัก โอ้ย สิกินได้บ่นี่ โอ้ เปลือกมันหนาซื่อพี่น้อง ได้อยู่ แกงใส่ไก่ครับ ในการ โอ้ ได้อยู่ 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 เนี่ย เอาแล้วมันสิเป็นจั่งซี้เด้อ <laughs> เปลือกหนาแฮง ก็เลยผ่ายากจักหน่อย สุดยอดเลย โอ้ เกือบตัวนี้ เกือบตัวนี้ เป็นผลไม้เปลือกหนา โอ้ มันเป็นชนิดผักบ่ เป็นพืชที่เปลือกหนามาก กองนี่ละสักก่อน ฟึบ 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 เปลือกเลยบาดนี้ เอาจั่งซี้ละ เดี๋ยว เครื่องรถ ตัดชิ้นทีเดียว ปอกคือแตงโมสิดีอยู่ได้แล้วเนาะ โอ้ย เปลือกแข็งคัก มันไปซ้ำหนึ่งบ่เข้าได้มีดนี่ โอ้ คิดว่าสิฝานง่ายๆ คือไอ้ฟักบักแฟงตลาด บ่แม่นเด้อครับนี่ แข็งเป๊กเลย เฮ็ดยากปานนี้น่าสิแซ่บอยู่ครับ แต่เก่าว่า <laughs> ของเฮ็ดยากมันย่อมแซ่บ คือลาบเป็ดแหละเนาะ เฮ็ดยากขนาดเพื่อสิได้กิน แซ่บคัก มันแซ่บย้อนมันหิวบ่จัก ใช้เวลาจักนาที ฝานแต่เปลือกซื่อๆ นี่ บ่ตัดเลยนะครับคลิปนี้ ลองเบิ่งว่าสิใช้เวลาหลายปานใด เอาแต่ปอกฟักซื่อๆ นี่ละ ไก่แช่ไว้แล้ว ไก่มัน ผมซื้อมาแช่เย็นไว้ เป็นน้ำแข็ง เอา ไปเฮ็ดมาเลยมีความฉลาดขึ้นกว่าเก่าตัวละ <laughs> โอ้ย โอ้ ออกไปหลายแท้เนาะบาดนี้ คิดว่าน่าสิ มา ครึ่งหนึ่งก็เกือบสิพอเด้อครับนี่ เบิ่งวิธีอันนี้มาอยู่ วิธีถ้าแบบว่าเฮาฝานฟักแล้วเฮาเฮ็ดกินบ่เบิดน่ะนะ เขามีวิธีถนอมแบบอาหารอยู่แบบว่าบ่ดำบ่หยังนะ รู้สึกว่าเขาสิเอาน้ำตาลทานะครับนะ ทาอันนี้มันเนี่ย ทาทั่วเลย แล้วใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจะหั่นมึงก่อน หั่นพอแกงบ่ คันพอแกงก็สิเอาเลย บ่ได้เฮ็ดสองเทื่อ เวลากินบ่เบิดนะครับ พุ้นนะ เฉพาะเด็กในหนังจีนเขาไปใส่ไอ้เหล้าเนาะ จอมยุทธไปใส่เหล้ากิน เปลือกมันหนานี่เอง เต้าจอมยุทธ <laughs> นี่ ฝนก็ตก ส่งสิตกเบิดมื้อครับมื้อนี้ แต่ว่าย้อยมาซื่อ ตากผ้าลากเข้าลากออกอยู่ มีทางใดน้ำท่วมบ่นอ บ่ได้ยินข่าวอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวลองหั่นมันก่อน หลายปานใด ชิ้นใหญ่ๆ หน่อย ฟึบ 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 ประมาณนี้นะครับ แกงฟัก ชิ้นใหญ่แน่ เดี๋ยวมันเปื่อยมันสิกินง่ายเนาะ หั่นน้อยหลายแบบเปื่อยมาสิแบบหาตอนบ่พ้อ โอ้ หลายเลยนี่ ขนาดครึ่งหน่วย กับข้าวเฮ็ดกินกันอีหลีก็เต็มที่ก็สองคาบเนาะพี่น้องเนาะ ไผก็ได้ กินแล้วเทื่อหนึ่งอะ อุ่นเทื่อสองอะ เทื่อสามก็บ่อยากแล้ว เพราะฉะนั้นก็ว่าสิบ่เฮ็ดหลาย แกงหม้อน้อยหนึ่ง หากินเทื่อเดียว กินมื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกเทื่อหนึ่งเท่านั้นล่ะ เบิดหลายก็ได้ เหลือสิไปเฮ็ดเมนูอื่นจั่งซี้เนาะ อันนี้เฮ็ดเป็นแกงลาวนะครับ นี่เฮ็ดเป็นแกงลาว เหลือไปครึ่งหนึ่งเฮ็ดเป็นแกงจืดก็ได้ อาจสิเฮ็ดเป็นต้มจืดมื้อใหม่ โอ้ นี่ พอครับ พอแล้วส่ำนี่ โอเค เดี๋ยวตัวนี้สิไปเฮ็ดไว้นะครับ คือในคลิป เขาสิเอาน้ำตาลทา ทา ทา ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ โอเค